สลับมาดูเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันบ้างนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายบอกว่าอย่าเพิ่งไปกังวลว่าร่างการแก้รัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนอาจจะนำไปสู่การแก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 ขอให้ดูการพูดคุยการพิจารณากันในวาระ 3 ก่อนครับ นายบวรศักดิ์ อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญย้ำว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับใหม่ที่อยู่ระหว่างการทูลเกล้าหากมีการประกาศใช้ก่อน 3 พฤศจิกายนนี้จะทำให้ไทม์ไลน์เปลี่ยนไปเล็กน้อยโดยสภาจะมีเวลามากขึ้นอีก 1 เดือนเท่านั้น หากเลยกำหนด 90 วันแล้วไม่มีการโปรดเกล้ารัฐสภาต้องประชุมตามมาตรา 146 แต่เชื่อว่าตามสถิติส่วนใหญ่จะมีการโปรดเกล้า ส่วนความกังวลว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนจะเปิดโอกาสให้แก้ไขหมวด 1 และหมวด 2 นั้นนายบวรศักดิ์ขอให้จับตาดูร่างที่ผ่านความเห็นชอบในวาระ 3 เป็นสำคัญไม่ใช่วาระ 1 หรือวาระ 2 ส่วนประเด็นที่มาของสสร.ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงรองนายกบวรศักดิ์ชี้ว่าสามารถใช้การเลือกตั้งโดยอ้อมเพื่อให้ยึดโยงกับประชาชนได้ นอกจากนี้ยังระบุว่าการที่รัฐบาลจะอยู่ครบ 4 เดือนหรือไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพิจารณาของสภาแต่หากมีการยุบสภาก่อนรัฐธรรมนูญถึงจะชะงักและหาก MOA ทางการเมืองไม่เปลี่ยนแปลงก็จะยังไม่กระทบกับไทม์ไลน์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้ครับ